สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ โอ้โห สวัสดีทุกคนเลยนะครับ ทุกทิศเลยด้านบนด้านล่างนะครับ ชั้น 1 ชั้น 2 ชั้น 3 นะครับ โอ้โห มีทีมเชียร์กำลังใจอยู่ข้างบนด้วย สวัสดีครับ นะครับ สวัสดีคนทางนี้ด้วยนะจ๊ะเอ้ย สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่กรุงเทพนะครับไหนใครอยู่กรุงเทพบ้าง ไหนใครมาจากต่างจังหวัดบ้าง มีเหมือนกันนะ จังหวัดไหนกันบ้างครับ อะไรนะ สมุทรปราการ ทางนี้ที่ไหนนะ อะไรนะฮะ ฉะเชิงเทรา ปัตตาลุง อุ้ย มาจากพัทลุงเลยเหรอ โอ้โห มาไกลนะเนี่ย รู้สึกภูมิใจชื่นใจ อะไรนะ ระยอง โอ้โห จากอเมริกาเลยเหรอ โอ้โห มาไกลมาก รักมาก โอ้ย ขอบคุณมากครับ วันนี้ เป็นอีกหนึ่งวันนะครับ ที่ได้รับการต้อนรับจากทุกคนอย่างอบอุ่นเช่นเคยนะครับ ขอแนะนำตัวอีกรอบครับ ผมน้องลีโอนะครับ ผมก็วันนี้มามอบความสุขและก็เสียงเพลงให้กับทุกคนนะครับ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะวันนี้ โอ้โห อันนี้คืออะไร ขอบคุณสำหรับป้ายไฟด้วย โอ้โห วันนี้มีป้ายไฟมาให้กำลังใจกันด้วยนะ แหม อันนี้คือกะมาแย่งซีนกันเลยใช่ไหมเนี่ย นะครับ เพลงแรกครับที่มอบไปเมื่อกี้ถือว่ามอบให้กับทุกท่านนะครับ ผมขอให้ทุกท่านรวยและมีความสุขกันมากๆนะครับ ในช่วงปีใหม่นี้นะครับ เพลงต่อไปครับ ยังอยู่ในจังหวะนะครับ ใครที่ยืนอยู่หรือใครที่นั่งอยู่สามารถโยกได้ออกลีลาได้นะครับ นะฮะ มาจาก เมื่อวานแล้วก็ดูสวยดี แต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวาน เมื่อวานแล้วก็ดูสวยดี แต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวาน มองไม่อิ่มในตาโสภาดังจันทร์ผ่อง ไปไหนเห็นใครยืนจ้อง อาจเดินแทบตกท้องปล้องมัวแต่มองแล้วก็ไม่นุ่งผ้าเคยชอบลำยองลงน้ำหน้าคลองหลวงพ่อไหนมาสวยขาดบาดตาดูไปดูมาก็สวยกว่าเมื่อวานพร้อมกันเมื่อวานแล้วก็ดูสวยดี แต่วันนี้สวยกว่าเเมื่อวานแล้วก็ดูสวยดีแต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวาน งามจนแย่งกันมองเหมือนน้ำทองกันมาห่อ อย่างเงี้ยแล้วต้องมีแฟนหล่อ พี่เองและตามเหมือนตอหมอบุญไม่พอนั่งร้องไห้เอ้ยชอบอบายเรียวรักเขาข้างเดียวเหมือนข้าวเหนียวขาดไฟเอ้าสวยขาดบาดใจดูยังไงก็สวยกว่าหมอนพร้อมกันจ้ะเมื่อวานแล้วก็ดูสวยดีอ้าวแต่วันนี้ พร้อมกันเมื่อวาน ใช่แต่วันนี้ สุดยอด ฝั่งนี้ว่ายังไงจ้าวันนี้ งามจนแย่งกันมองเหมือนน้องทองกันมาหุ้มมาห่อ อย่างเงี้ยแล้วต้องมีแฟนหล่อพี่เองละตามเหมือนต่อหม้อบุญไม่พอนั่งร้องไห้เอ้ยชอใบเรียวรักเขาข้างเดียวเหมือนข้าวเหนียวขาดไฟเอ้าสวยขาด บาดใจอันดูยังไงก็สวยกว่าเมื่อวาน เมื่อวานแล้วก็ดูสวยดี แต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวาน เมื่อวานแล้วก็ดูสวยดีแต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวาน ขอเสียงปรบมือดังให้กับตัวเองอีกทีครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ว่าไงจ๊ะ โอ้โห ฝั่งนี้น่ารักมากวันนี้น่ารักกันทุกคนเลยนะครับ